กรรมบังไว้ ดูก่อนท่านผู้เห็นภัยในวัฏสงสารทั้งหลาย ข้าพเจ้าได้พูดแล้วว่า คนจำนวนไม่น้อยแบกก้อนหินแห่งชีวิต คือความหนักอกหนักใจวิ่งฝ่าออกไป คือความทะยานอยากไปสู่ภูเขาแห่งความว่างเปล่า ดูก่อนท่านผู้เห็นภัยในวัฏสงสารทั้งหลาย สมมุติว่า มีใครสักคนหนึ่ง กลิ้งหินอันแสนหนักอึ้งขึ้นสู่ยอดภูเขา แล้วปล่อยให้หินนั้นตกลงมายังภาคพื้นดินตามเดิม ตามลงมากลิ้งขึ้นไปอีก แล้วปล่อยลงมา เขากลิ้งหินขึ้นสู่ยอดเขาอยู่อย่างนี้วันแล้ววันเล่า ปีแล้วปีเล่า และท่านจะรู้สึกอย่างไรต่อบุคคลผู้นั้น เขาถูกบังคับให้เข็นก้อนหิน โดยที่ตัวเขาเอง ไม่เคยรู้ว่าจะต้องเข็นทำไม บุคคลสมมติดังกล่าวมาฉันใด คนส่วนมากในโลกก็เป็นฉันนั้น ได้ลงทุนลงแรงเป็นอย่างมาก เข็นก้อนหินคือภาระอันหนักอึ้งของตน เพื่อไปสู่ยอดเขาแห่งความว่างเปล่า ต่างคนต่างก็กลิ้งขึ้นไป กลิ้งขึ้นไป ถูกความทะยานอยากของตน ผลักไส ให้กลิ้งขึ้นไปด้วยความเข้าใจว่า บนยอดเขานั้นจะมีอะไร บางพวกก็กลิ้งหินกระทบกัน แย่งหนทางกันแล้วทะเลาะกัน เบียดเบียนฆ่าฟันกัน แข่งกันว่าใครจะถึงยอดเขาก่อน เมื่อถึงยอดเขาแล้วจึงได้รู้ว่ามันไม่มีอะไรเลย คนทั้งหมดก็ต้องนั่งลงกอดเข่ารำพันว่า เหนื่อยแรงเปล่า ดูก่อนท่านผู้แสวงสัจจะ มนุษย์จะถูกลงทัณฑ์ให้ประสบชะตากรรม คือการลงแรงที่สิ้นหวัง และไร้ผลตอบแทนอันคุ้มเหนื่อย ก็เพราะความเขลาของมนุษย์นั่นเอง แม้มนุษย์จะพอฉลาดบ้าง ในเรื่องอื่นๆในสาขาวิชาการมากหลาย แต่มนุษย์ยังเขลาต่อเรื่องราวของชีวิต มนุษย์ส่วนมากยังเข้าไม่ถึงสิ่งที่ชีวิตควรจะต้องการ และขึ้นให้ถึง ส่วนใหญ่ยังถือเอากามกินและเกียรติ เป็นจุดหมายของชีวิต นั่นคือความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงของสังคมมนุษย์ ตามความเป็นจริงแล้ว การงานทุกอย่างของมนุษย์ ควรเป็นเครื่องมือไปสู่การพัฒนาตน ให้ขึ้นสู่ฐานะอันสูงสุดเท่าที่มนุษย์จะขึ้นไปให้ถึงได้ นั่นคือความสะอาดแจ่มใสแห่งดวงจิต ข้ามดินแดนแห่งความมืดมนของชีวิตไปเสียได้ เอาละจะขอกล่าวถึงบุพกรรม ของสหายห้าสิบห้าคน อันมีพระยสะเป็นต้น พระตถาคตเจ้าตรัสว่า บุคคลห้าสิบห้าคนมีพระยสะเป็นประมุขนั้น ได้ปรารถนาอรหัตตคุณ ในสำนักของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ส่วนกันทำบุญเป็นอันมาก ต่อมาในช่วงหลัง เมื่อพระพุทธเจ้ายังไม่เกิดขึ้น ทั้งห้าสิบห้าคนก็ยังคงเป็นสหายกัน เที่ยวจัดแจงศพอนาถา ในวันหนึ่งพวกเขาพบศพหญิงตายทั้งกลม จึงนำไปป่าช้า ให้ห้าคนทำหน้าที่เผา อีกห้าสิบคน เที่ยวตรวจดูศพที่ไม่มีญาติอื่นๆนายยสะซึ่งเป็นหัวหน้า ได้อาลาวเหล็กแทงศพนั้นพลิกกลับไปกลับมา ขณะที่กำลังเผาศพอยู่นั่นเอง ก็ได้อสุภสัญญา คือความสำคัญหมายว่าไม่งาม เขาชี้ให้สหายอีกสี่คนดูว่า ท่านทั้งหลายจงดูศพนี้เถิด หนังลอกออกไปแล้วตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้าง ดูเหมือนรูปโคด่าง ไม่สะอาดมีกลิ่นเหม็นพึงรังเกียจ สหายทั้งสี่คนก็ได้อสุภสัญญาเหมือนกัน เมื่อกลับเข้าไปในบ้าน ได้บอกเรื่องนั้นแก่สหายทั้งห้าสิบคน สหายเหล่านั้นก็ได้อสุภสัญญา ยสกุลบุตรเมื่อกลับไปบ้าน ได้บอกแก่บิดาและมารดาและภริยา ท่านเหล่านั้น ก็ได้อสุภสัญญาเช่นกัน เพราะเหตุที่มี บุรภูปนิสัยทางอสุภสัญญานี่แล เรือนซึ่งเกลื่อนกล่นด้วยสตรีงาม บำรุงบำเรอให้เพลิดเพลินอยู่ จึงปรากฏแก่ยสกุลบุตร ประดุจดังป่าช้า และด้วยอุปนิสัยนั้นเหมือนกัน เขาจึงได้บรรลุคุณวิเศษคืออรหัตผล พวกเขาได้รับผลที่ตนปรารถนาแล้ว ดูก่อนท่านผู้แสวงสัจจะ ถ้าไม่มีอุปนิสัยในทางนี้แล้ว ความรู้สึกอย่างนั้นจะเกิดแก่ยสกุลบุตรไม่ได้ ยสะเป็นบุตรเศรษฐีที่มั่งคั่งมากในเมืองพาราณสี มีสตรีที่สวยงาม คอยบำรุงบำเรอเป็นอย่างดี ในคืนหนึ่งยสะ นอนหลับไปก่อน เมื่อตื่นขึ้นมาตอนดึก ขณะที่ไฟสว่างอยู่ เขาเห็นสตรีเหล่านั้นนอนด้วยอาการพิกลพิการต่างๆบางนางพินตกอยู่ที่รักแร้ บางนางมีตะโพนวางอยู่ข้างคอ บางนางนอนสยายผม บางนางนอนน้ำลายไหล บางนางละเมอเพ้อพก หญิงเหล่านั้นปรากฏแก่ยสะประดุจซากศพ ที่เขาทิ้งเกลื่อนกล่นอยู่ในป่าช้า เกิดความสลดจิต เบื่อหน่าย แล้วก็ออกอุทานด้วยความสลดใจว่า ที่นี่ขัดข้องหนอ ที่นี่วุ่นวายหนอ จึงลงมาสวมรองเท้าออกจากเรือนไป ออกประตูเมืองเดินไปทางที่จะไปป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เวลานั้นใกล้รุ่งแล้ว พระบรมศาสดาเสด็จจงกรมอยู่ในที่โล่งแจ้ง ทรงได้ยินเสียงของยสกุลบุตรว่า ที่นี่ขัดข้องหนอที่นี่วุ่นวายหนอ จึงตรัสเรียกแล้วว่า ที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้อง ยสกุลบุตรได้ฟังดังนั้น จึงถอดรองเท้าเข้าไปเฝ้าพระศาสดา ได้ทรงแสดงธรรมให้ฟัง ตรัสถึงเรื่องทานศีลสวรรค์ โทษของกาม กามาทีนวะ และความสุขความโปร่งใจ ของผู้ออกจากกามแล้ว เนกขัมมะ โดยใจความย่อว่า มนุษย์ผู้อยู่ร่วมกัน ควรต้องมีการเสียสละให้กัน ไม่เบียดเบียนกัน จึงจะอยู่ร่วมกันเป็นสุข แต่ความสุขในชั้นกามนั้นเจือด้วยโทษ เป็นสุขที่ปนด้วยทุกข์ สุขโสมนัสอันใดเกิดจากกาม นั่นคือคุณของกาม ทุกโทมนัสอันใดเกิดจากกาม นั่นคือโทษของกาม แต่กามทั้งหลายมีสุขน้อยมีทุกข์มาก มีพิษมาก มีความเดือดร้อนมาก มีรสอร่อยน้อย มีความขมขื่นปวดร้าวมาก ผู้ใดเห็นโทษของกาม จึงชักกายชักใจออกจากกาม ย่อมได้ความโปร่งใจมีความสุขอันประณีต นั่นคือเนกขัมมะสุข ไม่ต้องเศร้าโศก ไม่ต้องหวาดระแวงภัยเพราะกาม ยสกุลบุตร ผู้หน่ายกามอยู่แล้วเมื่อได้ฟังพระพุทธพจน์ อันชี้ให้เห็นโทษของกามและคุณของการออกจากกาม จิตก็แล่นไปสู่เนกขัมมะสุข พระศาสดาทรงทราบว่า จิตของยสะ ห่างออกจากความพอใจในกาม ควรรับพระธรรมเทศนาที่สูงขึ้นไปได้แล้ว จึงทรงแสดงอริยสัจสี่ เหมือนช่างย้อมผู้ฉลาด ฟอกผ้าให้สะอาดควรแก่การย้อมก่อน และจึงย้อมด้วยสีที่ต้องการ ยสกุลบุตรฟังพระธรรมเทศนาแล้วได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบัน ต่อมาภายหลังจึงได้สำเร็จอรหัตผล ดูก่อนท่านผู้แสวงสัจจะ ข้อความที่น่าสะกิดใจอย่างยิ่งก็คือ คำสนทนาระหว่างพระพุทธเจ้ากับเศรษฐีผู้เป็นบิดาของพระยสะ บิดาของท่านยสะบอกว่า มารดาที่เศร้าโศกรำพันถึงบุตรหนักหนา จงให้ชีวิตแก่มารดา โดยการกลับไปเรือนเถิด พระยสะมองดูพระศาสดา พระพุทธองค์จึงตรัสว่า จิตของยสะหลุดพ้นจากอาสวะ ไม่ได้ยึดมั่นในอุปาทานแล้ว ควรหรือที่ยสะจะกลับไปบริโภคกามคุณอีกเหมือนแต่ก่อนเก่า บิดาของยสะทูลตอบว่า ไม่อย่างนั้นเลยพระเจ้าค่ะ เป็นลาภแล้ว ความเป็นมนุษย์อันพ่อยสะได้ดีแล้ว ดูก่อนท่านผู้เห็นภายในวัฏสงสารทั้งหลาย เมื่อเศรษฐีบิดาของท่านยสะทราบว่า บุตรของตนบรรลุอรหัตผลสิ้นกิเลสทั้งปวงแล้ว พูดออกมาว่า ความเป็นมนุษย์อันพ่อยสะได้ดีแล้ว ดังนี้เป็นการยืนยันถึงความเข้าใจของท่านว่าการได้ดีอย่างสูงสุดของมนุษย์นั้น คือการสิ้นกิเลสนั่นเอง ดังนั้นภาวะแห่งการสิ้นกิเลส จึงสมควรเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดของหมู่มนุษย์ และต้องเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุด ของทุกๆชาติที่เกิด แต่จะไปสำเร็จเอาชาติใดนั้น ก็สุดแล้วแต่บารมีที่สั่งสมอบรมมา ผู้มีจุดมุ่งหมายของชีวิตอย่างนี้เท่านั้น จึงจะพบกับความสุขสงบของชีวิต มิฉะนั้นแล้ว ถึงจะได้อะไรมาก็หาพอใจไม่ ชีวิตก็จะต้องระหกระเหินกันต่อไป จิตใจจะดิ้นรน ร่างร้อนหาของใหม่ๆแปลกๆ ที่เข้าใจเอาว่า จะให้ความสุขความสมหวังแก่ตนได้ พระภัททวัคคีย์ผู้สำเร็จมรรคผลที่ไร่ฝ้าย และท่านชฎิล มีอุรุเวลกัสสปะเป็นต้น ก็ล้วนแล้วแต่ได้บำเพ็ญบารมีมาเพื่ออรหัตผลเท่านั้น หาได้ปรารถนาตำแหน่งใดๆไม่ อันหนึ่ง ชฎิลสามพี่น้องมีอุรุเวลกัสสปะเป็นต้น มีชีวิตเกี่ยวพันกับพระเจ้าพิมพิสาร เพียงแต่ในชาตินี้ก็หาไม่ แม้ในชาติก่อนๆก็เคยเกี่ยวพันกันมาแล้ว ได้ทำบุญกุศลร่วมกันมา พระศาสดาได้ทรงเล่าเรื่องนี้แก่ภิกษุทั้งหลายว่า นับถอยหลังจากนี้ไปเก้าสิบสองกัป ในสมัยของพระพุทธเจ้าพระนามว่าติสสะและปุตสะ พระพุทธเจ้าองค์ที่ยี่สิบและยี่สิบเอ็ด พระเจ้าพิมพิสารเกิดเป็นสมุบัญชี ของพระราชกุมารสามพระองค์คือ ชฎิลสามพี่น้องเวลานี้ ได้ร่วมกันทำบุญทำทานในสงฆ์ ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข พระราชกุมารทั้งสามพระองค์ได้รับศีลสิบ นุ่งห่มผ้ากาสายะสองผืน ตลอดเวลาสามเดือน มอบพระราชภาระในการบำรุงพระตถาคต และสาวกของพระตถาคตให้แก่สมุบัญชีของพระองค์ คือพระเจ้าพิมพิสารเวลานี้ แต่บริวารของสมุบัญชี อันเป็นทาสบ้างเป็นกรรมกรบ้าง ได้กินของที่เขาอุทิศให้สงฆ์เองบ้าง ให้บุตรหลานกินบ้าง เพราะไม่อาจระงับความอยากได้เมื่อเห็นของดีๆของนั้นไม่ใช่ของเหลือจากสงฆ์แต่เป็นของที่เขาอุทิศถวายแก่สงฆ์ และสงฆ์ยังไม่ได้ฉัน ด้วยวิบากแห่งกรรมนั้นจึงเกิดเป็นเปรตอยู่นานถึงสี่พุทธันดร ได้ถามพระพุทธเจ้าถึงสามพระองค์ว่า เมื่อใดพวกตน จึงจะพ้นจากความทุกข์ทรมานนั้น พระพุทธเจ้าเหล่านั้นตรัสตอบว่า จะพ้นในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคดม เมื่อพระเจ้าพิมพิสาร ถวายเวรุวันแก่พระศาสดาแล้ว พระอำนาจแห่งกรรมชั่วของเปรตเหล่านั้นปิดบังไว้ จึงบันดาลให้พระเจ้าพิมพิสาร ไม่ได้ทรงระลึกที่จะอุทิศส่วนกุศลให้ใครเลย ในราตรีนั้นเปรตทั้งหลาย จึงได้ไปเปล่งเสียงอันน่ากลัว ในพระราชวังของพระราชา แสดงตนให้ปรากฏ จอมเสนาแห่งแคว้นมคธทรงสะดุ้งตกพระทัยเป็นอันมาก รุ่งเช้า จึงเสด็จไปเฝ้าพระศาสดาทูลถามเรื่องนั้น พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ดูก่อนมหาบพิตร นับถอยหลังจากนี้ไปเก้าสิบสองกัป ในศาสนาแห่งพระพุทธเจ้าพระนามว่าปุตสะ พวกเปรตเหล่านั้นเป็นญาติของพระองค์เอง ได้กินอาหารที่เขาเตรียมไว้ถวายสงฆ์ เกิดในเปตโลกแล้ว หวังได้รับส่วนบุญจากพระองค์มาตลอดกาลช้านาน พระองค์ผู้เจริญ ถ้าหม่อมฉันถวายทานในบัดนี้ เปรตเหล่านั้นจะได้รับหรือ ได้รับสิมหาบพิตร พระศาสดาตรัสตอบ พระราชาพิมพิสารทรงนิมนต์ภิกษุสงฆ์ อันมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ถวายมหาทานในวันรุ่งขึ้น แล้วได้พระราชทานส่วนบุญว่า ด้วยอานุภาพแห่งมหาทานนี้ ขอข้าวน้ำอันเป็นทิพย์จงสำเร็จแก่เปรตเหล่านั้น ข้าวน้ำอันเป็นทิพย์ เกิดขึ้นแก่เปรตเหล่านั้นแล้ว ในคืนต่อมา เปรตเหล่านั้นเปลือยกายแสดงตนแก่พระราชา พระเจ้าพิมพิสารทูลถามความนั้นกับพระผู้มีพระภาคเจ้า พระพุทธองค์ตรัสให้ถวายผ้าแก่พระสงฆ์ พระเจ้าพิมพิสารได้ถวายจีวรแก่พระสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข และทรงอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลว่า ด้วยอานุภาพแห่งจีวรทานนี้ ขอผ้าอันเป็นทิพย์จงเกิดแก่เปรตทั้งหลาย ขณะนั้นเองผ้าทิพย์เกิดขึ้นแก่เปรตเหล่านั้น พวกมันก็ละอัตภาพแห่งเปรต ดำรงตนอยู่ในอัตภาพอันเป็นทิพย์แล้ว พระศาสดาทรงอนุโมทนาบุญของพระราชาพิมพิสารโดยในว่า เปรตทั้งหลาย ยืนอยู่ที่ทางสามแพร่งสี่แพร่งบ้าง มาสู่เรือนตนแล้ว ยืนอยู่นอกฝาประตูบ้าง เมื่อข้าวน้ำและของควรเคี้ยวควรบริโภคเป็นอันมากมีอยู่ ใครสักคนหนึ่งก็ไม่ได้นึกถึงเปรตเหล่านั้น เพราะกรรมของสัตว์เปรตนั่นเองที่ปิดบังเอาไว้ ผู้มีใจอนุเคราะห์เมื่อให้ทาน จึงควรระลึกถึงญาติบ้างว่า ขอกุศลผลทานนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ญาติทั้งหลายผู้ไปบังเกิดเป็นเปรตมาประชุมกัน อนุโมทนาด้วยความเคารพ ตั้งจิตให้ญาติผู้ทำบุญไปให้ได้มีอายุยืนนาน ทายกผู้ทำบุญก็ไม่ไร้ผล ในเปตโลกนั้นไม่มีกสิกรรมโครักขกรรมก็ไม่มี ไม่มีพาณิชกิจ หรือการซื้อขายใดๆ เปรตทั้งหลายเลี้ยงชีพด้วยทานที่มนุษย์ทำบุญอุทิศไปให้เท่านั้น น้ำที่ตกลงในที่ดอนย่อมไหลไปสู่ที่ลุ่มฉันใด ขอทานที่ท่านให้แล้วจากโลกนี้ จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายฉะนั้น เหมือนห้วงน้ำ หรือห้วยหนองคลองบึง เต็มแล้วหลั่งลงสู่สาคร ผู้มีใจกรุณา ระลึกถึงอุปการะที่ท่านทำแล้วแก่ตนมาก่อนว่า ผู้นี้เคยให้สิ่งนี้แก่เรา ผู้นี้เคยทำสิ่งนี้แก่เรา ผู้นี้เป็นญาติเป็นมิตร หรือเป็นเพื่อนเรา แล้วทำบุญให้ทานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับทั้งหลาย ด้วยความสำนึกบุญคุณนั้น อันนี้เป็นประโยชน์ ส่วนการร้องไห้เศร้าโศกคร่ำครวญ ไม่เป็นประโยชน์แก่ญาติทั้งหลายผู้ล่วงลับ เขาก็คงอยู่อย่างนั้นเอง ไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้น ทักษิณาที่พระองค์ทรงบำเพ็ญนี้ชื่อว่า ทรงตั้งไว้ดีแล้วในสงฆ์ จักเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขตลอดกาลนาน จะสำเร็จประโยชน์ แก่ผู้ล่วงลับตามควรแก่ฐานะ พระองค์ทรงแสดงญาติธรรมให้ประจักษ์แล้วในคราวนี้ ทรงทำการบูชาอันโอฬารแก่พระญาติผู้ล่วงลับ ทรงให้กำลังแก่ภิกษุทั้งหลายด้วยแล้ว ชื่อได้ว่าได้ทรงขวนขวายในบุญเป็นอันมาก พระคาถาอนุโมทนานี้ ยังความปลาบปลื้มพระทัยให้เกิดแก่พระเจ้าพิมพิสารเป็นที่ยิ่ง เพราะมีพระทัยจดจ่อ ในการบุญการกุศลอยู่แล้ว เมื่อทรงทราบว่า พระราชกุศลที่ทรงอุทิศให้พระญาติในอดีตสำเร็จประโยชน์เช่นนั้น ก็ทรงปราโมทย์ขึ้นอีกเป็นนับทวีคูณ ดูก่อนท่านผู้เห็นภัยในวัฏฏะสงสารทั้งหลาย กรรมดีกรรมชั่วมีจริง ผลแห่งกรรมดีกรรมชั่วมีจริง บุคคลมีกรรมเป็นของของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นพวกพ้องมีกรรมเป็นที่อาศัย คนทำดีหาความสุขได้ง่าย ส่วนคนทำชั่ว หาความสุขได้ยาก